สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ครัวมีเมนูเบคอนทอดกับข้าวผัดไข่สองฟอง สูตรอาหารสำหรับเด็กมาแนะนำค่ะ ก่อนอื่นยกกระทะขึ้นตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ รอจนกระทั่งน้ำมันร้อน ใส่เบคอนลงไปในกระทะและทอดเบคอนให้สุกเหลืองทั้งสองด้านค่ะ พอทอดเบคอนสุกแล้วให้ตักเบคอนใส่จานหรือใส่ถ้วยและพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเรามาทำข้าวผัดกันค่ะ ให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ ใส่กระเทียมสับ ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมตลบบ้านไปเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ตับลงไปค่ะ ใช้ตะหลิวเจาะไข่แดงให้แตกและใส่ไข่ฟองต่อไปค่ะ รอให้ไข่เซตตัวเกือบสุกค่ะ แต่ในระหว่างนั้นให้ใส่รสดีนิดหน่อย และซอสปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ใส่ข้าวสวยที่แช่เย็นแล้วหนึ่งคืนตำลงไปค่ะ หลังจากนั้นผัดส่วนผสมจนเข้ากันดีค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายและพริกไทยป่นค่ะ เมื่อปรุงรสข้าวผัดเสร็จแล้วเราก็ผัดส่วนผสมต่างๆจนเข้ากันดีค่ะ ตักข้าวผัดไข่ที่เพิ่งทำเสร็จจัดวางใส่ถ้วยหรือใส่จานค่ะ แล้วเราก็วางเบคอนบนข้าวผัดและก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูเบคอนทอดกับข้าวผัดไข่วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ครัวขอลาไปก่อนไว้พบกับแม่ครัวใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ